ว่าตัวหัวแล้วแบบ
หัวสีเหลือง
สวัสดีครับ เกือบสองสายไปเลยครับเมื่อนี้เปลี่ยนบรรยากาศ ได้ไหมครับ ขอป้าแล้วมัน มาบ้านปูครับ มากับหลานที่มันสอนห่วงมันว่าเห็นหวกไว้ว่าซั่นพามาสอนหวกว่าซั่นเปลี่ยนบรรยากาศใหม่ๆครับ มาชมกันครับ จักหวกเงียงหวกเขียดบ่ บ่ท่านดารานะครับหลาน
โอ้เขียด
กินหวกหรือกินแห้ว
หวก บ่เห็นดอก ผู้ลามครับ ชัดเจนเลยล่ะเห็น เอาเขียดไปแล้วเกินเนาะกบผู้อยู่ไม่ได้กินดอกหวกกบ
บ่ค่อย
เนาะบักหลายหลายหลายเลย
หลายอยู่มันหักสิตัวใหญ่บ่เท่านั้น
มีใหญ่อยู่ล่ะ เอาทางไปบ้านไหนนะฮะ
ใหญ่อยู่เลยใหญ่อยู่นั่นๆๆ
บ่โอ้พวกหางดำ
อืม โอ้นี่หลายอยู่
โอ้ พานของแท้เลย
อืม
หลายอยู่ตอนเห็นแต่ว่าตอนสอนไม่หลายบ่หลาย หลานไส้คู่นึง
มัน
นี่
สิลงได้บ่
น้ำก็ไหลคือ
โอ้โหแม่กับเต่าก็มีว่ะ
โอ้ย ร้านนี่เพิ่นมาลองมันจักเทื่อหรือบ่
บ่ มัน
เฮ็ดหยังกินแล้ว มกบ่มกอ้อมบ่อ้อบ่
ว่าสิพักอีเลือกจะไปอีตูดแหล้ว
บ่อืมคือกันอยู่เด้อ โอ้มันหลายอยู่เนี่ย พุ่นน่ะ ยุ่มนับยุ่มนับอยู่
บ่ได้ลงจักเทื่อ
นี่ เห็นอยู่ต้นเนาะเนี่ย เยอะแยะครับเยอะแยะ บ่แห้วแล้วมื้อเนี่ย แห้วยากด้วยดอกกันเฮ็ดคักปานเนี่ย เดี๋ยวรอชมครับอุปกรณ์เฮาก็ ง่ายๆครับมีด่างได้ด่างเนาะ
มีดัง
อืมทำนี่แหละไม่ก็หาฮักเอาโลดจบโอ้ทีใช่ปะก็พอดีเลยตัวนี้ ด่างรองนะครับ ต้องลงทุนจักหน่อยเปียกนิดหน่อยครับ เบิดตัวพุ่นล่ะคิดว่าบ่นิดดอกเนาะ
เบิดตัว
เอารอชมครับตอนหาเนาะ
กระตา
ไปมันหมานดอกแรก มันหมานเด้อ ครับล้างหมดเลย จะว่าได้ปีนเผา ห้าเลยดิเนี่ย
กูให้ไม่มันถึงดินแล้วเนาะ
มาอยู่ผีโดดอยู่ครับ หาอยู่หากินทั้งสดทั้งพี่ครับ เพื่อสมเด็จเนาะ ไก่ๆ
มันจะลุ้นมาให้
เพียงใด ขาวฟ้าอยู่
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิลงไป เดี๋ยว
มันต้องลงเลิกต้องลงเลิกแต่มันตัวใหญ่อยู่ดิหมวกตัวใหญ่อยู่
โอ้
มึงก็ฮ้อนก่อนเนาะ
เดี๋ยวนะ หาขวดใหม่มาใส่ก่อน
ใส่หยังใส่พื้นมันน่ะ หมวกล้วนลูกออดเนาะซากกลางๆกันเลย
นี่หัวกบก็มีอยู่
บ่อหยัง บ้านแมงดาแมงดาไอ้เนาะ
อืม
โอ้ขาแมงดาเขาสลัดแต่ว่า
นี่นายอยู่เลิกฝุ่นนี่เลย
นี่ดิใส่มาละเนี่ย นี่
เออ
แมงดามัน
นี่นาใช่ใช่
มันเป็นขาหมดแล้ว
นี่พอดีเสียบ
ลงลงห้องบ่อมบ่
อืม
วิธีอีสานของแท้ตัวเนี่ย
ไปเลือกเอา ปานผู้เฒ่าเก่า
<laughs> ผู้สาวเก่าของแท้มันบ่รุ่นเนี่ย ให้ดอกนะฮะกินมาเนี่ยเดี๋ยวรอส้มอีพีต่อไปครับ ที่ฟ้าที่ฟ้าไปตึกแฮวสั่น อยากได้ห่อตำบักหุ่งละไปก็เบิ่งแล้ว
ลงเลิกพุ่นพุ่น บ่ไปกลางก่อน เดี๋ยวยังอ้อมขึ้นมาใส่พุ่น
ข้าวเดียวเลย
ที่เป็นค้าล่ะ
เออพุ่นดึงออกไปพุ่น เดี๋ยวกูอยู่ทางเดียวมึงก็ดึงออกไปพุ่นใกล้ๆ
คือ ขึ้นทางไหนบ้านจะขึ้นหุ่นบ่
บ่อ้อมมาพี่คือเก่าน่ะ
เลิกบอก
บ่ ดึงออกไป อ่า
สุดซ้ำนี่ดิ
ลองยาวเลย
นี่ครับวิธีชาวบ้านเนาะ
มันเลิกมันเลิก
บุเลิกละ
ไปแกงไปอ้อมกินครับอ้อกินนะ
มุนมุนไป
ใส่ผักอีเลิศใส่ ต้นหอมครับ
อยากจะถึงไหมวะ
โอเคครับเดี๋ยวรอชมตอนขึ้นเนาะประมาณบ่เมื่อนี้ ไปน้องนี่กับไปน้องไหมครับ มาใกล้แล้ว
ว่ามันเต็มเยอะหรือบ่
แล้วขึ้นนักเกิด
เบื่อ <laughs> แมงกิโซครับพัง
เป็นตะคริวกินซื่อๆบ่
โอ้ยจนทีนี้แล้ว <laughs> เต็มกระยังล่ะ
เต็มเยอะเหรอ
โอ้ยใหม่นักน้ำใหม่เฮ้ย
โอ้หวดพุ่น นักก็ไม่ได้หวกมึงดิอาญะอยู่หุ่น
ข้าใหม่เฮ้ย
โอ้เต็มเลยมีแต่หวก เนี่ยหุ่นทั้งหลังอ่ะ โอ้เต็มเต็มพ่อพ่อพ่ออยู่เต็มกระยัง
จนใหม่งอเนาะ
ไม่งอนตัว
โอ้มีจังหวะ
มีแต่หวกเอเล่โอ้ยจะได้สั้นถิ่มหุ่นละหลายโพด
เอานี่ขึ้น
มามาเอามาล้างมาพี่เกินเกินเกินดอกนี่ ยันในสั้นทิมพุ่นละ
ของแท้แล้วบัดที่นี่
มามามา
ไม่ส้มบัดที่นี่
มาเบิ้งเอาเบิ้งนะ
ว่างานนี่ซ่อม
ลูกซ้อมมันซื้อบอก
ว่าหันยืดเส้นอยู่
ซ่อมซ่อมว่างานนี่
นี่ห้องแท้แล้วบัดที่นี่
มึงแน่หัว
บัดนี้ของแท้
ช็อตดันตัดออกเลยเนาะ
ตัดออก
<laughs> เอาอันนี้
เอานี่ละ
โอ้ นี่เขาเอื้อนว่าจังสวนหวกของยานี่
พี่อยู่บังแก่พี่
เขาย้ำว่ากันนะ แหม มันขายเขียดได้นี่ก็
พูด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 
เป็นละอะไรมาอะไรมา
แจมึงน่ะ
ยี่เศร้าออกถือโอ้ หวกเขียดล้วนๆเลยตัวนี้หวกกบก็บ่มีแต่มีตัวนี้
มี
นี่
แหม
อืมแมงอันนี้บักลายหนึ่ง
แม่ยัง
ยังสารบ่
อืม
แม่ข้าวสารไปกวนแล้วใส่กันมันในหอมแม่ข้าวสาร
เออ โอ้ยจากหอมผมเนาะเอาเอาเอา เป็นมาใส่พี่
ออกออกออก
ห้อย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 เท่ที
เอาอีกจักบาทแหน่
พอแล้ว
เพราะจังได๋เพิ่นว่าเอาพุ่นเกือบครึ่งกระตาพุ่น
โอ้
เอาไปอีหยังไรเนี่ย
หลายคนเพิ่นว่า
บ่อ๋อไปรถกันนะ เดี๋ยวรอดออกหมดล่ะมันขาดหมด ออกมันขาดโอ้ย
โอ้
เกือบเบิด
โอ้
โอ้ยตายแล้วเนาะเกือบเบิดอย่าง นี่ออกฟองนี่มึงเนี่ย นี่เนี่ย
ค่ะ
โอ้ยเกือบเบิด
ปล่อยมันแพร่พันธุ์เนี่ย
เออ
โอ้
เอาเนี่ยอันนี้
อีกบาทหนึงอีกบาทหนึง พอละ
เดี๋ยวทำได้ก็เอาซ้ำนั่นล่ะ
ไม่บ่ เอาสิลงมาสิลงมาได้มาหลังใส่เนี่ยสิลงมา
สุดยอดครับหวกมันเนี่ย ดอกเดียวเลยเห็นเห็นเลย ครึ่งกระตา ได้ใส่ขี้อยู่บ่นี่ ฮะ
เจ้าสิไปเตะเองดอกเตะเอาขี้มันออก
โอ้พวกนี้ก็ใส่คือกันบ่เนี่ย จักแล้วไม่เคยกินหวกอันนี้ กินแต่หวกกบตัวใหญ่ๆแหละ
จอบมันดิจัดการเองเนาะ
โอเคครับปากสุดท้ายสามดอกพอ เกินแล้วเรือนี้พุ่นละ คือจิบ่นักกันเนาะตานี่
นักคือเขา
บ่บา นี่นี่ ลอกแกนี่หลายตรงนี่ เอาเป็นรอบมันบ่อยู่นี่โอ้หลายเก่า
มีแล้ว
ยังหลายคือเก่าตานี่ก็เลย เห็นไหม
โอ้
คือเก่า ตายแล้วมาที่นี่ดับแล้ว
การเลี้ยงไว้เลยเว้ย
ดับแล้ว แต่มันใหญ่ทุกตัวอยากบอกอยู่เนาะ ยังสมบูรณ์ดีอยู่นี่ทางนี่ญี่ปุ่นแล้วโลดปัตตาห้องขึ้น เรียบร้อยเออ
โอ้ยอยู่นี่ก็พอกันล่ะ
อ๋อ
โอ้
ทางไปบ้านไหนเนี่ย
มันก็เมก
คำแม่
บ่
ก็เมกบนบัว
อืม
มันแซง
เอาใส่เสียน
เอ้ยเอาใส่โลดเพิ่นไปเลือกเองดอก
อืมหอบตุ่มมาใส่น่ะ
โอ้
หนักแล้ว
เต็มเลยเต็มสติง
มาล้างให้เพิ่นเนี่ย
ไปอืมดอกเนี่ย ล้างได้ดีล้างได้ดี
ไม่เอาเมื่อน้ำโดด
คัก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 ดอก เพิ่งกระยังครับ บ่น้อยเลย
ขึ้นไหม
เน้นๆเลยหัวเขียดหัวกบแป้งข้าวสาร พี่ตัวมีมังดาหน่อยเนาะ ถ้าอยู่แถวบ้าน หากินยากแล้วแบบนี้ ปลาโซนทางพี่ก็
แมงดาแมงอีต้องไปสาพุ่น
บ่ ยังพอมีครับอ่ะรอชม ตอน เห็ดเมนูนะครับ เห็ดยังกินเนี่ยเท่าจัดการครับบีบขี้บีบตดมันออก
เอาเบิ่งเชฟกระทะเหล็กเลย
บ่ โอเคครับ ให้ละเครื่องข้างอยู่ตัวเนี่ย
แล้วล่ะติ
แล้วล่ะ
เออ
จะล้างน้ำบ่บัด
เครื่องมัน อันหาบีบตูนบ่หลอน
บีบรวมเลยบ่
เขาเอาขี้เหงื่ออืม
ล้างเครดิตเนาะยังด่ายังด่าน้อยๆถ้าเห็นขามหลายๆเด้
มันคือบ่ถึงมันเป็น
บ่รู้
มันเป็นปีกบินหนีบ่ล่ะบ่
ตับเต่าก็มี
อืมคือบ่เอาหั่น
โอ้ยเห็นมันลอยเหรียญแหมมันปานบ่ถือโอเคครับเดี๋ยวรอเบิ่งตอนออกครับใส่อีหยังเนี่ยนี่ฟังพี่
ใส่ใส่
ใส่บ่ออมแม่อ่อนแม่
บ่ได้ใส่หยังใส่แต่โตมัน
บ่า
เอาหยังใส่ซั่น
ผักแหม
บ่ใส่
บ่หวกล้วนๆตัวนี่
ล้วนเลย
เอารอส้มครับ
เนี่ย
รสชาติจะคือกันบ่ บีบแล้วก็มาฮ้อนขีมันออก
อืม
ล้างน้ำสะอาดๆเนาะ
อืม
ต้องเอาน้ำมันอย่างน้อยครับ แต่มันอยู่น้ำอีหยังเนาะ
อืม
กระบวนการสะอาดสะอาด จังบ่แงะจังบ่ขมจังบ่แงะ แงะเลยเนาะ จังบ่แงะจังบ่หัด เอามันกินขี้ดินขี้ดอนเด้
ก็งามแท้
นวลเถอะ
อืม
ขาวสะอาดแล้ว ล้าง
มันเลือกกินเหงื่อออก
อืม บื้อเนี่ย หงเฮิม หงหำหำ ว่าเฮิมกับโบจักดอก ต้องว่าหำหำ
อืม เขาจะมาจักติ
อืม ของไงนะ ได้คนเศร้าจ้ะ ปูน้อยนี่เนาะ
ตำแซ่บก็แซ่บ ตำบ่แซ่บก็บ่ผ่าน
ปู ปูน้อยกับกุ้งเนาะวานลงแบบนี้เนี่ย
ก็แม่นตัว
อืม
บ่มีแล้ว กุ้งปูน้อยสมุน
เบิดแล้วมันมาห้างสิครับ
เบิดตัว
เนี่ย เรียบร้อยแล้ว
อ่า บ่มีดิปูน้อย
ก็ยังว่าหวกก็ยังลายอยู่ก็ยังไข่อยู่ดอก
อืมหัวก็มี
อยู่บ้านนี่แล้วใหญ่โลด
ยุ่ง
บ่มีหนองสิลงล่ะ
แม่นอยู่บ่
อืม
มันเป็นหยัง
หันละเต้นฮอดหนองดอก ถูกจับล่ะ
เอามันเป็นหยัง
เครียดแหมคนหลายคนหาหลาย
เออคือว่า
บ่ว่าจะได้ไข่ออกหรอก
อันนี้ อันนี้ก็หลายคือกัน จนว่ามันสิบ่ได้ไข่มันยังได้ไข่อยู่
อืม อืม บ่ได้ไข่เลยแหละ
อันนี้ มีแต่คนที่ไปลักกินอันนี้ก็ได้
ห้องห้องบ่เกินสามอบมันกบก็ได้
เจ้าของบ่ได้ไปเฝ้า
อืม ขี้ดอกสมบูรณ์อยู่ นะครับ
หยัง
โอ้เครื่องโทรศัพท์มันฮ้อนนะครับ
เฮ็ดหยัง
มืดๆจังหน่อยครับ อื้อหือเต็มหม้อเลย
บอกใครก่อน
ใส่ ปลาแดกผักอีเลิศอีตูพริกอ่อนครับ
โอ้ยเฮ็ดน้ำกินอยู่ป้อนเขาผู้เฒ่าอยู่
แซ่บๆครับ
เออเออ
อื้อหือ อื้อหือน่ากินมากๆครับ ฟองฟอดเลย
ซีหมดผ่านบ่ เอาบ่ผ่านเอาอะไรใส่ ชิมดูสิ
เดี๋ยวเดี๋ยว ตามบ้านนั่นแหละ
หืม
อ่านเบิร์ดน่ะหอมอยู่กิน กินได้อยู่
ชิมได้ไหม
อืม
ผมมาสั่นบ่ซิมบ่คักเด้นี่
นี่แหละ ซิมผู้เฮ็ดนั่นต้องซิม ชิมมือ
บัว มือกับบ่ได้มือกับบ่ผ่านแหละ
การอยู่
ฮะ
การอยู่ มา คือกันอยู่ปะสุรสนะ
กินว่าอย่างไร
คือกันกับทางบ้านอยู่หรอ
บ่เด้
สดาดิสดาสดานะไม่ใช่ยินมาโต๊ะ
บ่ บ่เห็นกล้องใส่หน่อยซื่อบ่
ล้างไหมล้างไหม
บ่ใส่เติมที่หลังบ่
ล้างไหม
สองโคกบ่
โคกหน่อยก็เบิ่งโคกแม่ใส่กัน
บ่ โคกพกผ้าแต่พวก
โคกไปหน้าใส่โคกอะไร
อืม
พวกไงอันอีน้อยต่ำแตก
บ่ ไปใส่อะไรโรงเรียนบ่
ไปฝึกงาน
ไปฝึกงานอยู่ชลบุรี
บ่ ท่านได้แล้วบ่
ถ้าโดนเถอะมู
เอาเอา
อ่าซิมซิมซิม
เอาไหม
พอขายไหม
เอาผู้ต่ำมันตัวเนาะ ดิเสีย ผู้ต่ำเนี่ย
ผู้ต่ำบ่สร้างผู้ต่ำมันผู้ต่ำห้อง
เป็นไง
บ่ผ่าน
บ่เอา
ซิมกันนะเอามันกันนะ
เอามันผ่านตัว กินมาแล้ว ปลาแดกนัวอยู่ จ้ะ ว่าแจ่บเลยเหรอ
แซ่บเลยบ่
แบบสิ
เรียบร้อยเรียบร้อย
เออน้ำมัน
โอ้ไทยมันกินเนาะ
แม่งใช่ไหมแบบนั้น
ทำหัว
อาแปะ โอ้ย
ตำเพิ่มเรียบร้อย
มากินมากิน
นัว
แต่มึงก็แซ่บอยู่
หลายคน
น้ำแม่มันก็จะจะมึง
นั่งกินจะไปไทยอยู่
บ่ไหลหน่อย บ้านเลย
เพิ่นบอกได้อยู่มันถูกลงมา
แบ่งว่ากิน
กูบอกบ่โทรบ่โทรไปเยอะๆมาเนี่ย อืม
กินเจ้าสิพาไปตึกแม่
เออกินอยู่
กูบอก
เดี๋ยวไปตึกแงต่อครับ
ธนาธรเด้
ไปดอกอยู่นี่แหละ
นี้เหรอ
ฮะ
อยู่นี่แหละ อยู่นี่แหละ
เราลง พอแล้วสิ
เบื่อละป่า
แกงไปเฮ็ดมาแซ่บอยู่
ฮะ อันใด
เอากิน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 ก้อนรดต่อให้ก้อน
ถ่ายรูป
เขาก็บอกมาไหน
อิหยัง
จึ๊บเขา
ให้หมอดูทั้งใดล่ะ
บ่ได้มา
แล้วหรอบ่
มีแล้วสงสัยมันคาฝา
ปลาใส
เจ๊ตั้ม
โอ้ดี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  มาใส่คนไปใส่เบิร์ดคือบ่มีหมดนี่
เออ
คนเบิ่งหม้อกันยังวะ
ตักมาไว้ให้คู่แข่งกับแม่ครับ
เขาจงไว้อยู่ถ้ากินมากินพี่พร้อมกัน
เอามันคุมดิ
ให้กินเบิร์ดดวงไหลขยะ
เครื่องหมอรถดิ เอาไปไปชิบมาผู้ไปหานั่น
กินเลยกันยังวะ
ชื่อเอา
เขาก็ไม่ได้ออกมา
พี่
เหมือนกินเป็นติ๊บคุณบ่อยู่เลย
ชื่อเอาชื่อเอา
นี่ยืดยืดเขา
เซียนแบง
เออมันเป็นไทยอยู่เห็นพวกกินมันจะ
โอ้ยกินก้อนรถต่อก้อนรถ
สิบล้อเส้นน้ำแล้วครับ หูห่าหูห่าหมด
หมูกินอิ่มเด้
เซียน พาไปตึกแหเดี๋ยวว่าโตบ่ละ <laughs> ถ้าไปขี่รถเล่นเลยพวกนี้
ถามหาเลยว่าหันมา
มาแต่ใส่กล่องไปซี่จ้า
นี่
เอานั่นนะ
นี่มาจาก
เอา กุญแจไว้ให้ น้าคำเนี่ย
เขามาเขามาเขาแจน
กูตามหา
เจ้ามาจากไหน
โอ้ยแต่กุญแจอยู่หน้าเพิ่น
เอาเขามาใส่บ่
ข้านลงไปที่
คาดออกไปแล้ว
ที่มานั่งอยู่
เอากินอะไรน่ะ
ก็ลืมเหรอเฮ้ย
บ่ลืมบอกเพิ่นอยู่ว่า คุณเด้อข่อยเอาไปบ้านเด้อเดี๋ยวบอกเพิ่นอยู่ไง
ถุงมันอยู่ไหนต้มปลานี่คือสัตว์ตัวจะออกจากถุง
แซ่บอยู่อยู่ปัสสาวะ
เพิ่นนี่เลือกให้
เดี๋ยวพาไปจับเอาเมื่อบ้าน
เพิ่นเอาออกในคุก
เอาไว้เพื่อนจะสิเริ่ม
ลำไยสุกหรือลำไย
สุกแล้วสุกแล้ว
บอกเพิ่น
ทุกแล้วเมื่อเอารถมึง
สิไปเรียนน้ำมือปะ
โอ้ย ขั้นถาเฮ้ย
ไปเดี๋ยว
ไปเอาลำไยปะ
เด็กกินลำไยแบบบอกลำไยหันเมื่อเอาบอกลำไย
บ่
พี่ไหน
ไปมา
อือฮึมันไกล
ไก่ยังกินลำไย
ไปเอาไหม
ขาวหน่อย
ขี่ข้านคือดีดี
ได้ยินบ่
อย่าไปอยากเลยลำไย
มันบ่กินผมมาแล้ว
พาน้องพานุ่งไปเอาแล้วเนาะ
เอาบกม่วงบ่
เอายังเก่าตัวลำไยไปพวกแห้ง
บกม่วงจะมันหลาย นี่ไปเอามาสอง
ว่าเอาเงินลูก
ร่างไหนก็มือดู
รุ่นปุกปิกปุกปิกกูคืน
เนี่ย
ลำไย
ก็ต่อยมากินเนี่ยข้านมันขึ้นคุณแต่มันจะเสียหิวบ่
สบายต้องหนังทองมันสบาย เดี๋ยว เดี๋ยวเอามาอีก
ขอบคุณแล้ว
คือน้ำผู้อื่นช่วงมันฮอด
ปลาจะได้คือตัวใหญ่
เดี๋ยวจะเอามาให้อีกอยู่ดอก
เจ้าขุนเขาก็ได้กินนี่
เมื่อ เอาสุดเสื้อผ้าอีกอยู่ ขากลับมาให้ซื้อมา
นี่ก็เมื่อเอาบักลำไยนำไป
เออเดี๋ยวเอามาดอกเดี๋ยวไม่พูดละ เยอะสองสามมือสี่มือหามือกัน เอามา สุดท้ายแล้ว แซ่บแซ่บ
อาลีพูดบ้าน
เออบ้านมหาชัย
เฮ็ดก็พวกหมอมันวิลักพาลี
เฮ็ดกอก
อืม ถ้าเจ้ามาภูมิบ้านเขา
เจ้าบอกว่า
ต้องคนเขา
เฮ็ดกอได้ไหนขี้แดง
เขาเช้าเลยเอาน้
ก็แดงบ่
ก็เด็ก
หมูใหญ่ละ
จะไปก่อนแล้วก่อน
เพราะว่าเขาดับแรกนั่นแหละเขาสิพาไอ้เหล่ไปยุ่งหัว
ไปเสพาลี พาลีบังโคกวง
เออ
โอ้ไปเฮ็ดจังไหนไปได้
เฮ็ดเฮ็ดต้องไปถ่ายทำละคร
ไป
เฮ็ดนะ
มันเป็นฝ่ายดิบ่
ใช่ว่างน้ำตก
ผาลีเป็นฝ่ายดิ
เป็นคนโดด
ของน้ำตกมัน
เป็นน้ำตกกันแล้วน้ำมันจะงาม
ก็ว่าเขาข้ามไปฝุ่น
น้ำตกพาลีน่ะ
เอาไปพูดก็ได้เอาเป็นน้ำตก
เออมันเป็นน้ำตกเด้
คนมีลูกอยู่ ตะเวนออกของโคกวง
มาอันนี้บังให้เล่าบังไหน
บ่นี่ ตะเวนออกของโคกวง
เขาต้องข้ามมันไหวไปฝุ่น
กูไปอยู่หุ่นคือบ่เห็น
ไปแล้วไปแล้ว นี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับก็ติดตาม อีพีต่อไปครับ
คือว่าแกงที่เฮ็ดอันคือว่าแซ่บเลย
ถ้าไปตึกแหครับร้านนี้ถ้าไปตึกแหเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับไปแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ได้ดอกเดียวนะเนี่ย